สวัสดีครับ หนูชื่อสมาย วันนี้หนูจะมาแยกขยะ หนูอายุห้าขวบ วันนี้หนูจะมาแนะนำตู้เติมตังครับ เอาไว้คัดแยกขยะรีไซเคิล วันนี้หนูจะมาแยกขยะให้ดูครับ อันนี้เป็นขวดแชมพูครับ อันนี้เป็นแก้วครับ ใส่ช่องนี้ครับ อันนี้เป็นหลอดไฟใส่ช่องนี้ครับ อันนี้เป็นขวดน้ำใส่ช่องนี้ครับ อันนี้เป็นไฟแช็กใส่อันนี้ครับ อันนี้เป็นถ่านใส่อันนี้ครับ อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้เป็นกระป๋องใส่อันนี้ครับ อันนี้เป็นฝา อันนี้เป็นฝา อันใส่อันนี้ครับ อันนี้เป็นกระดาษครับ ใส่ช่องนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันง่าย แค่มีตู้เติมตังค์
น้องสไมล์ทำได้คุณก็ทำได้ รายละเอียดอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย